โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map ESCAPE BOWLING OBBY นะครับผมใช่ ESCAPE BOWLING OBBY ล่ะเคยเรามาอยู่ในลานโบลิ่งนะครับทุกคน เอาล่ะแล้วไปยังไง อ้าว <laughs> เรากลายเป็นลูกโบลิ่งเฉยเลยทุกคน เฮ้ยเราต้องได้ ล้มลูกเยอะๆโอเค อุ้ย ลงมาข้างล่างแล้ว แล้วกลับกลายเป็นคนนะฮะ อ๋อย เราคือลูกโบลิ่งที่แปลงร่างเป็นคนได้ หรือว่าเป็นคนที่แปลงร่างเป็นลูกโบลิ่งได้กันละเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ทำไมข้างใต้ลานโบลิ่งมันถึงได้มีลาวา แล้วก็มีเหล็กขึ้นสนิมเต็มไปหมดเลยอะไรนี่นะฮะ นั่นน่ะสิ <laughs> ไม่เข้าใจเลยแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เฮ้ยเพราะว่ามันคือเกมความไม่สมเหตุสมผลก็เป็นเรื่องปกติของเกมอยู่แล้วไม่ต้องคิดให้มันมากความ <laughs> ถ้ายืนนิ่งๆจะไหลไหมเอาไม่ไหลนะฮะ ก้อนเหล็กมันหมุนทุกคนแต่ยืนนิ่งๆไม่ไหลแฮะโอ้ แปลกจัง ใช่ งงแป๊บ แล้วจุ๊บระวังอย่าโดนลาวานะฮะ ถ้าโดนลาวาแล้วก็ตุยแน่ๆเลย เปิดประตู โอเค อุ้ย นี่อะไรอะ ลานเหลาท่อนไม้ทุกคน เอ๋ นี่เราอยู่บนลาน เราอยู่ที่ ลานโบลิ่งจริงๆปะเนี่ย ทำไมเรามา <laughs> เจอไม้เหลานะฮะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางจะล่วงนะฮะ เราต้องรีบวิ่งก่อนที่มันจะล่วง โอเค วู้ ล่วงเร็วมากนะฮะ โอเค ปึ๊บอันนี้อะไรเนี่ย หยดน้ำ ว้าวเกือบโดนเมื่อกี้ ดีนะที่มันขยายหลังจาก ที่ผมกระโดดออกมาแล้วนะฮะ โอเค อุ้ย ตรงนี้เจอลูกโบลิ่งแล้วทุกคน เป็นลูกโบลิ่งลูกยักษ์นะฮะ ฮึบ ระวังอย่าโดนเด้อ ถ้าโดนน่าจะตายเลยนะครับ เพราะมันลูกใหญ่ มากๆนะฮะ ใช่ เมื่อกี้ผมเกือบสะอึก หรือผมสะอึกไปแล้ววะ นะฮะ น่าจะยังเนาะ ผมกั้นไว้อยู่ ทุกคนไม่ได้ยินเสียงสะอึกใช่ไหม <laughs> พอดีว่าเพิ่งกิน ของกินมานะฮะ ก่อนมาอัดคลิปนะครับ กินข้าวเย็นกินข้าวเย็นแล้วก็อัดคลิปเลย ก็เลยมีการสะอึก นิดหน่อยนะฮะ น่าจะเพราะว่ากินน้ำน้อยใช่ไหม การสะอึกเกิดจากการกินน้ำน้อยใช่ปะหรือว่าไงนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็พูดไปเรื่อยผมมั่ว <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยหน้ายิ้มสีแดงนะครับ เราต้องทำอะไรเหรอ แล้วเมื่อไหร่หน้ายิ้มสีแดงมันจะไปอ่ะคุณครับเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะอ๋อมันไปแล้วโอเค เราต้องรีบวิ่งใช่ไหมนะฮะอ๋อนี่ตรงนี้มีรูทุกคนเห็นปะ เราต้องรีบวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็หลบตามรูนะฮะ โอเคแล้วเมื่อไหร่มันจะมา เราสามารถวิ่งไปเลยได้ไหมนะอุ้ยไม่น่าได้นะครับมันเริ่มละ อ๋อหน้ามันจะเปลี่ยนไปทุกคนเวลาที่มันจะเข้ามานะครับ โอเคแล้วตอนระหว่างมันเข้ามาเราวิ่งไปเลยได้ไหม วิ่งไปตอนนี้เรามองไม่เห็นหน้ามันด้วยทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งกลับมานะ อย่าเพิ่งกลับมาเด้อ อย่าเพิ่งเด้อโอเคมันยังไม่กลับมานะโอ้ยใช้เวลานานพอสมควรนะกว่ามันจะกลับมา โอเค เราต้องไปตรงนั้นเราต้องรอมันวิ่งไปอีกรอบนึงนะฮะเพราะว่าทางที่เราต้องไปอยู่ข้างหลังไอ้เจ้าหน้าแดง ใช่ ทางที่เราต้องไปอยู่หลังเจ้าหน้าแดงเราต้องรอนะครับ รอด้วยความอดทนโอเคไปเลยเจ้าหน้าแดงไปแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่รอมันไปเราจะไปต่อไม่ได้นะเนี่ยประตูทางไปต่ออยู่ข้างหลังเจ้าหน้าแดงนะฮะ โอเคที่ไหนเนี่ยอุ้ย ทำไมมันใหญ่จังเลยโลกแห่งโบลิ่งอะ อ้าวไม่ใช่ให้ลงกล่องนี้เหรอ <laughs> เฮ้ออ๋อไปทางนี้นะฮะ ไอ้โทเอ้ยไอเราก็ไม่รู้อ่ะนะฮะโทษ ขอโทษขออภัย ในความเบ้อบะนะฮะในความไม่รู้โอ๊ยทำไมเมื่อกี้เลือดลด อยู่ๆเลือดก็ลด เฮ้ย เก็บพินโบลิ่ง เอาไว้ตั้งพินจะได้โยนโบลิ่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ ฮึบ แล้วตกลงเราคือโบลิ่งที่กลายร่างเป็นคนหรือคือคนที่กลายร่างเป็นโบลิ่งได้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอุ้ยเหรียญเต็มเลยทุกคน ว้าวเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญสลึงเหรอนะฮะเพราะว่า เหรียญน่าจะเป็น อ๋อมันคงไม่ใช่เหรียญสลึงแล้วทุกคนมันน่าจะเป็นเหรียญต่างประเทศนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นเหรียญประเทศไทยเราอะถ้าเป็นสีเนี้ยมันคือสีเหรียญสลึงเว้ย <laughs> นะฮะใช่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเงินประเทศไทยแสดงว่าร้านที่นี่เขาแบบ เก็บตังราคาถูกมากเลยนะเพราะว่าใช้ ค่าคิดค่าบริการเป็นหน่วยสลึงนะฮะไม่ใช่หน่วยบาทด้วยซ้ำ คงจะแบบ มีคนเข้ามาเยอะมากน่าดูถ้าเกิดว่าเป็นเงินไทยนะฮะที่เป็นสลึงเพราะว่า คิดดูถ้าเกิดว่าเราโยนโบลิ่งรอบละ1สลึงหรือ10สลึง10สตางค์อะไรเงี้ย <laughs> นะฮะ ไม่ใช่เหรียญสลึงดีพูดผิดมันคือเหรียญสตางค์ใช่ไหมนะฮะผมพูดผิดโทษทีเหรียญสลึงกับเหรียญสตางค์ก็เหมือนกันนะเนาะนะฮะมันคือกันใช่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ค่อยชัวร์ภาษาไทยนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นคนไทยแต่ว่า คำว่าสลึงกับสตางค์นี่ เขาไม่ได้ใช้กันมาเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้นะใช่ไหมเพราะว่าเหรียญสลึงกับเหรียญสตางค์สมัยนี้มันก็เปรียบเสมือนกับเป็นแค่ สิ่งที่มีไว้แต่ไม่มีใครใช้นะ <laughs> <laughs> จริงไหมนะฮะ เพราะว่าผมไม่เคยเห็นใครออกมาใช้เลยเนาะเหรียญสลึงเหรียญสตางค์นะฮะ มันก็คงมีคนใช้บ้างแหละเนาะเพราะว่ามันก็ ยังใช้ได้ถูกกฎหมายแต่เพียงแค่ไม่เคยเห็นมีใครใช้นะฮะถ้าเกิดว่าของ มัน มีราคาแบบเป็นหน่วยสตางค์สลึงด้วยมันก็อาจจะมีคนใช้นะอย่างเช่นเลจากห่อละ10 บาทเป็น10 บาทกับ1สตางค์อะไรเงี้ยถ้าเป็น10 บาท1สตางค์มันก็คงมีคนใช้เหรียญ10คู่กับเหรียญ1สตางค์ใช่ไหมนะฮะ มันก็จะ มีการใช้จ่ายนะฮะแต่เพราะว่า มันไม่มีคนตั้งสินค้าราคาที่ตกท้ายด้วยสตางค์เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยไม่มีคนใช้นะฮะ เนาะ ใช่ไหม อย่างเช่นน้ำอัดลมอย่างเงี้ยถ้าน้ำอัดลมแก้วละ10 บาทเปลี่ยนเป็นแก้วละ10 บาท5สตางค์มันก็คงมีคนใช้เหรียญสตางค์ใช่ไหม นะฮะ ใช่แต่ไม่มีคนตั้งราคาของแบบนั้น หรือไม่มีคนใช้แล้วก็ไม่มีการทอนเพราะว่าไม่เคยมีเศษระดับสตางค์เพราะว่าถ้าเกิดว่า มีของราคาระดับสตางค์มันก็ต้องทอนเป็นสตางค์ด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีคนใช้เป็นเงินเต็มอย่างเช่นสมมุติว่า น้ำอัดลม10 บาท5สตางค์แล้วมีคนจ่ายแบงค์20มาเขาก็จะต้องได้ทอน9บาทกับอีกกี่สตางค์ก็ว่าไปนะฮะซึ่งกี่สตางค์เท่ากับ1บาทนะผมจำไม่ได้นะฮะเพราะว่า ไม่เคยใช้ <laughs> เลยจำไม่ได้1บาทเท่ากับกี่สตางค์100สตางค์ป่ะหรือ10สตางค์ก็จำไม่ได้นะทุกคนอ้าว ในระหว่างที่เราพูดถึงเรื่องค่าเงินอยู่แล้วก็ ชนะแล้วเหรอ <laughs> โว้ชนะไวเกินนะฮะถ้าผมพูดอะไรผิดไปเกี่ยวกับเรื่องเหรียญก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้ไงเคยใช้แต่หลักบาทขึ้นไปนะฮะหลักสตางค์ไม่เคยใช้เกิดไม่ทัน <laughs>